เสียงของนกบางชนิดมีอำนาจดังคำสั่งจากพระอินทร์ เสียงร้องของนกเป็นสิ่งที่มนุษย์เฝ้ามองด้วยความพิศวงมาตั้งแต่โบราณ นกบางชนิดขับขานราววงดนตรี บางชนิดเลียนเสียงพูดของคนได้อย่างน่าทึ่ง คลิปนี้นานาสาระจะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในนกที่ตราตรึงใจคนไทยและประเทศเพื่อนบ้านมายาวนาน นั่นคือ นกขุนทอง นักเลียนเสียงอัจฉริยะแห่งพงไพร ในบรรดาสิ่งมีชีวิตที่โบยบินบนฟากฟ้า ไม่มีนกชนิดใดที่จะสร้างความประหลาดใจ และหลงไหลให้แก่มนุษย์ได้เท่ากับนกขุนทอง นกสีดำขลับที่มีประกายเหลือบเงาวับ ยามต้องแสงอาทิตย์ พร้อมด้วยปานสีเหลืองสดใส ราวกับเครื่องประดับบนศีรษะ ไม่ได้เป็นเพียงนกที่มีรูปลักษณ์สะดุดตาเท่านั้น แต่ยังพกพาความสามารถพิเศษอันน่าทึ่งที่ธรรมชาติได้มอบให้ นั่นคือ พรสวรรค์ในการเลียนแบบเสียง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเสียงพูดของมนุษย์ ซึ่งทำให้มันได้รับฉายาว่า นักเลียนเสียงอัจฉริยะแห่งพงไพร และกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม จากการนำมาเลี้ยงอย่างยาวนานและแพร่หลาย นกขุนทอง จัดอยู่ในวงนกเอี้ยงและนกกิ้งโครง มีถิ่นกำเนิดในภูมิภาคเขตร้อนและกึ่งเขตร้อนของเอเชีย ตั้งแต่อินเดียศรีลังกา เนปาล บังกลาเทศ ไปจนถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงจีนตอนใต้ หมู่เกาะต่างๆ อย่างอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ และแน่นอนว่าประเทศไทยของเราก็เป็นบ้านที่อบอุ่นของนกขุนทองเช่นกัน ในประเทศไทย นกขุนทองพบได้สองชนิดย่อยหลักคือ นกขุนทองใต้ที่มีถิ่นอาศัยอยู่ทางภาคใต้ของไทย ไล่ลงไปถึงมาเลเซีย และนกขุนทองเหนือที่พบในภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เหนียงสีเหลืองบริเวณท้ายทอยและใต้ตา คือจุดสังเกตสำคัญที่ทำให้เราแยกชนิดของนกขุนทองได้ง่ายขึ้น พวกมันชอบอาศัยอยู่ในป่าหลายประเภท ตั้งแต่ป่าดิบชื้น ป่าดิบแล้ง ป่าเบญจพรรณ ไปจนถึงป่าเต็งรัง และมักจะพบเห็นได้บ่อยตามขอบป่า หรือแม้กระทั่งพื้นที่การเกษตรและสวนผลไม้ที่อยู่ใกล้แหล่งชุมชน พวกมันชอบเกาะอยู่บนยอดกิ่งไม้สูงๆ ส่งเสียงร้องดังไปทั่วผืนป่า บ่งบอกถึงความเป็นนกที่มีสังคมสูง และมักจะอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่ นกขุนทองมีขนาดปานกลาง ความยาวลำตัวประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ เซนติเมตร รูปร่างอ้วนกลมแต่ปราดเปรียว ขนทั่วทั้งตัวมีสีดำสนิท แต่เมื่อต้องแสงอาทิตย์ เราจะเห็นประกายเหลือบเขียว หรือม่วงเข้มระยิบระยับคล้ายกับกำมะหยี่ ปากมีขนาดใหญ่ สีส้มอมแดงสดใส ปลายปากมักจะเป็นสีเหลืองเด่นชัด ซึ่งใช้สำหรับจิกกินผลไม้และแมลงต่างๆ ส่วนขาและเท้ามีสีเหลืองสดเช่นกัน สิ่งที่ทำให้นกขุนทองแตกต่างจากนกชนิดอื่นๆ อย่างชัดเจนคือ เหนียงสีเหลืองสด ที่เป็นแผ่นหนังนุ่มๆ คลุมอยู่บริเวณท้ายทอยและใต้ตา เหนียงเหล่านี้อาจมีขนาดและรูปร่างที่แตกต่างกันไปในแต่ละชนิดและแต่ละตัว แต่โดยรวมแล้วมันคือเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของนกขุนทองอย่างแท้จริง ในธรรมชาติ นกขุนทองเป็นสัตว์ที่กินได้ทั้งพืชและสัตว์ อาหารหลักของพวกมันคือผลไม้หลากหลายชนิด โดยเฉพาะผลไม้ป่า นอกจากนี้ยังกินแมลงต่างๆ ทั้งแมลงปีกแข็ง หนอน หรือแม้กระทั่งตั๊กแตน บางครั้งพวกมันก็ดูดกินน้ำหวานจากดอกไม้ พฤติกรรมทางสังคมของนกขุนทองก็น่าสนใจไม่แพ้กัน พวกมันเป็นนกที่ชอบอยู่รวมกันเป็นฝูง ตั้งแต่ไม่กี่ตัวไปจนถึงหลายสิบหรือหลายร้อยตัว โดยเฉพาะในช่วงนอกฤดูผสมพันธุ์ หรือในช่วงเวลาที่กำลังหาอาหารและพักผ่อนในรังที่นอนรวมกัน เสียงร้องอันหลากหลายและดังลั่น คือสิ่งที่บ่งบอกถึงการมีอยู่ของฝูงนกขุนทอง พวกมันสื่อสารกันด้วยเสียงร้องที่ซับซ้อน และมีความสามารถในการเลียนแบบเสียงของนกชนิดอื่นได้ด้วย ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของความสามารถในการเลียนเสียงมนุษย์ในเวลาต่อมา คำถามที่ว่าทำไมนกขุนทองถึงพูดได้ เป็นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์และผู้คนทั่วไปให้ความสนใจมายาวนาน แม้จะยังไม่มีคำอธิบายที่สมบูรณ์แบบ แต่มีหลายทฤษฎีที่น่าสนใจ เช่น โครงสร้างกล่องเสียงของนกขุนทอง และนกในตระกูลใกล้เคียง เช่น นกแก้ว มีโครงสร้างของกล่องเสียงที่มีความยืดหยุ่นและซับซ้อนกว่านกชนิดอื่น ทำให้พวกมันสามารถสร้างสรรค์เสียงได้หลากหลายโทน ระดับเสียง และจังหวะที่คล้ายคลึงกับเสียงพูดของมนุษย์ นกขุนทองจัดเป็นนกที่ฉลาดมาก มีความสามารถในการเรียนรู้ จดจำ และประมวลผลข้อมูลได้ดี การที่พวกมันถูกเลี้ยงดูตั้งแต่ยังเป็นลูกนก และเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ได้ยินเสียงพูดของมนุษย์อยู่ตลอดเวลา ทำให้พวกมันเรียนรู้ที่จะเชื่อมโยงเสียงเหล่านั้นกับการตอบสนองและเหตุการณ์บางอย่าง คล้ายกับการเรียนรู้ภาษาของเด็กทารก สัญชาตญาณทางสังคมและการเลียนแบบ ในธรรมชาติ นกขุนทองเลียนแบบเสียงร้องของนกในฝูง และนกชนิดอื่นเพื่อสื่อสาร สร้างความเชื่อมโยงทางสังคม และแสดงความเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม เมื่อพวกมันถูกเลี้ยงโดยมนุษย์ มนุษย์จึงกลายเป็นฝูงของพวกมัน การเลียนแบบเสียงพูดจึงเป็นการพยายามสื่อสาร และสร้างความผูกพันกับผู้เลี้ยง ความสามารถในการเลียนเสียงของนกขุนทองทำให้มันได้รับความนิยมอย่างสูงในฐานะสัตว์เลี้ยงมาตั้งแต่โบราณกาล ในอดีต การมีนกขุนทองที่พูดได้ ถือเป็นความภาคภูมิใจ และเป็นตัวแทนของความรุ่งเรืองในบางวัฒนธรรม เสียงที่เลียนแบบคำพูดหรือประโยคทักทายง่ายๆ เช่น
สวัสดีค่ะ I love you.
หรือแม้กระทั่งชื่อของเจ้าของ สร้างรอยยิ้มและความเพลิดเพลินใจให้กับผู้คนมานับไม่ถ้วน แต่ความนิยมนี้ก็มาพร้อมกับผลกระทบด้านการอนุรักษ์ที่ไม่อาจมองข้ามได้เลยทีเดียว ในอดีตมีการจับนกขุนทองจากธรรมชาติเป็นจำนวนมาก เพื่อส่งออกและค้าขายเป็นสัตว์เลี้ยงทำให้ประชากรของนกขุนทองในป่าลดลงอย่างน่าเป็นห่วง ในปัจจุบัน นกขุนทองถูกจัดให้อยู่ในสถานะถูกคุกคาม นกขุนทองถูกขึ้นบัญชีเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวน และคุ้มครองสัตว์ป่า การจับจากธรรมชาติ การค้าขายหรือการครอบครองโดยไม่มีใบอนุญาต จึงถือเป็นสิ่งผิดกฎหมาย ดังนั้น การเลี้ยงนกขุนทองในปัจจุบัน จึงต้องมาจากแหล่งเพาะเลี้ยงที่ถูกกฎหมาย และต้องมีการขออนุญาตจากกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช เพื่อเป็นการส่งเสริมการเพาะเลี้ยงในกรงและลดการคุกคามต่อประชากรนกในป่า สำหรับผู้ที่เลือกที่จะเลี้ยงนกขุนทอง การดูแลเอาใจใส่เป็นสิ่งสำคัญ จากการให้อาหารเม็ดสำเร็จรูปสำหรับนกขุนทองโดยเฉพาะ ซึ่งมีสารอาหารครบถ้วน และป้องกันปัญหาภาวะธาตุเหล็กเกิน ที่นกขุนทองมักจะเป็นได้ง่าย จากการกินอาหารที่ไม่เหมาะสม เช่น ข้าวคลุกไข่ หรืออาหารที่มีธาตุเหล็กสูง ยังต้องให้ผลไม้สดหลากหลายชนิด เพื่อให้ได้รับวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นของพวกมัน ที่สำคัญกว่านั้นคือ การให้ความรักความอบอุ่น และการปฏิสัมพันธ์อย่างสม่ำเสมอ นกขุนทองเป็นนกที่ฉลาด และต้องการการกระตุ้นทางจิตใจ การพูดคุย เล่นด้วย และเถินคำพูดใหม่ๆ ไม่เพียงแต่ช่วยให้นกมีความสุขและแข็งแรง แต่ยังช่วยพัฒนาศักยภาพในการเลียนแบบเสียงของพวกมันได้อย่างเต็มที่ นกขุนทองเป็นมากกว่าแค่นกที่พูดได้ มันคือหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่น่าอัศจรรย์ของโลกธรรมชาติ สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของการสื่อสารในอาณาจักรสัตว์ และความสัมพันธ์อันยาวนานระหว่างมนุษย์กับสัตว์ป่า ในยุคที่สิ่งแวดล้อมและสัตว์ป่าถูกคุกคามเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ การทำความเข้าใจและให้ความสำคัญต่อการอนุรักษ์นกขุนทองจึงเป็นสิ่งจำเป็น ไม่ใช่เพียงเพื่อปกป้องความหลากหลายทางชีวภาพ แต่ยังเพื่อรักษาสายสัมพันธ์อันละเอียดอ่อน ระหว่างเรากับธรรมชาติให้คงอยู่ต่อไป เพื่อให้เสียงออดอ่อนของนักเลียนเสียงอัจฉริยะตัวนี้ยังคงดังก้องอยู่ในผืนป่า และเป็นแรงบันดาลใจให้มนุษย์เรียนรู้และชื่นชมความมหัศจรรย์ของโลกใบนี้ ไปอีกตราบนานเท่านาน หากคุณชอบคลิป โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนานาสาระด้วยนะครับ ขอบคุณครับ